เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปีการจากไปของพี่แตงโมนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการมากมายคิดถึงพี่แตงโมนะ รวมไปถึงพี่พุดเดิ้ลและพี่ฮิปโปด้วยนะครับพี่กี้
ใช่แล้วค่ะบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะมีแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวเวียดนามนำดอกไม้มาวางไว้อาลัยติดรูปน้องแตงโมสวยงามเลยค่ะเพื่อรำลึกถึงดาราสาวที่จากไปซึ่งการจัดพิธีไว้อาลัยอย่างเป็นทางการจะจัดขึ้นสองที่ที่ท่าเรือหนึ่งนะคะแล้วก็ที่คริสตจักรอีกหนึ่งปรากฏว่าคริสตจักรนี่คือยี่สิบหกก็คือพรุ่งนี้แต่เมื่อวานนี้คนที่เป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท
ครับ
ที่คิดถึงน้องแตงโม เปิดโอกาสให้เราให้สัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพุดเดิ้ลแล้วก็ฮิปโปว่าอย่างไรเชิญค่ะ
เชิญครับ
จริงๆก็ต้องก็ต้องขอบคุณนะจริงๆขอบคุณแฟนๆคลับทุกคนที่ยังไม่ลืมว่าวันนี้เพราะว่ามันครบรอบหนึ่งปีเอาทุกคนว่าเก็บว่าคนที่ตามข่าวหรือตามอะไรอย่างเงี้ยมันหนึ่งปีแล้วอะยังคอยรักและยังคอยคิดถึงแตงโมเสมอแต่ก่อนที่จะมาเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์อะไรแบบแปลกๆนิดนึงมันอันนี้ก็ไม่เป็นความเชื่อนะเราพูดเรื่องจะมีรูปรูปไปอยู่ที่บ้านอยู่แล้วปกติมันก็ไม่ไม่เคยแบบหล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็เหมือนเหมือนไม่มีคนผลักรูปลงมาเราก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบว่าพุดเดิ้ลก็เลยนั่งนึกคิดกับน้องก็เลยบอกว่าอ๋อสงสัยคงจะมาเตือนหรือเปล่าบอกกล่าวทันทีเลยบอกทางรูปเลยบอกว่าแตงโมฉันรู้ว่าหล่อนมาเตือนฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกกันแล้วก็คุยเล่นกันอะคุยแย่กันอะเธอมาบอกฉันใช่ไหมฉันก็มาแล้วนะเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอพรุ่งนี้นะอ่าวันนี้เราก็มาแล้วจริงๆพี่ก็คิดว่าเขาเขายังอยู่ยังอยู่ในความรู้สึกของเรานะครับอยากบอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแมวเพราะว่า พุดเดิ้ลเชื่อว่าแบบเขาเป็นห่วงแมวมากๆอ่ะพุดเดิ้ลเลี้ยงแมวแบบอย่างดี
อ่าถ้าถามความรู้สึกนะครับเอาตรงๆเลยคือ เร็วมากไม่คิด ว่ามันจะครบปีแล้วหรอมันเหมือนเพิ่งแบบไม่เท่าไหร่นะครับยังคิดถึงเขาอยู่คือฮิปโปค่ะมีลูกอยู่ในห้องก็จะแบบพยายามแบบเฮ้ยทำงานแล้วนะเป็นยังไงบ้างมีสุขสบายไหมหรือเวลาเครียดๆก็จะแบบปรับทุกข์กับเขาว่าแบบเออเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ทำอะไรบ้างพี่แอนนาพี่พุดเดิ้ลเพื่อนๆทุกคนนะคะก็บริจาครถกู้ชีพสองคัน ดูแล ต่างๆเรื่องของแมวของของตัวโมเองรวมถึง เรื่องราวของการช่วยเหลือสังคมต่างๆที่โมเคยช่วยแล้วก็พยายามกลับเข้าไปช่วยเหลือ เท่าที่เราพอจะทำได้ เราก็รู้สึกดีใจนะคะหมายถึงว่าดีใจในฐานะที่ยังมีคนนึกถึงความดีเขานึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลามีโอกาสเคยไปแบบแบบไม่ได้บอกใครนะไปก็เห็นคนยังเดินไปแล้วก็ไปมองรูปเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าถามความรู้สึกนะคะ
ความรักความผูกพันสำหรับเพื่อนนะเพราะว่าเขาคบกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัยนะ
ครับ อืม
ฮิปโปแอนนาต่างๆนานาทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ว่าครบรอบหนึ่งปีรำลึกแบบนี้ความน่ารักความประทับใจความผูกพันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่เชื่อเสมอว่าคนน่ารักคนดีอย่างแตงโมวันนี้ไปเกิดแล้วมั้งพี่ว่า
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณงามความดีผลงานของพี่แตงโมเนี่ยไม่ได้อยู่แค่หนึ่งปีอยู่ตลอดไป
เนาะ ความดังไม่คงที่ค่วามดีสิคงทนค่ะ
ใช ถูกต้องนะครับ